ยายไปหาหมอกลับมาแล้วนะ มันไม่ได้นอนเหรอ หมอไม่ให้นอนเดซิงบ่
โอเค
เอาค่ายาหมอแม่เธอพาดูสิ
ก็ฝากเลย
ผู้ความเลย
เจอ
<laughs> โอเค คุณยายไปโรงพยาบาลกลับมาแล้วนะทุกคน กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เป็นยังไง เป็นยังไง ทำไมมันใส่รองเท้าขึ้นบ้าน <laughs> เดี๋ยวดูยายายก่อนนะ หมอให้ยาอะไรมา อันนี้ อันนี้ใบที่มุนอส่งให้นะ แต่อันนี้เป็นใบที่ หมอเขาให้มา อ๋อ เป็นใบเสร็จรับเงิน หมดไปหก หกร้อยกว่าบาท ได้ยาอะไรมานี่ ยาพาราเซตามอล อันนี้ยาอะไรคะ ยาขับปัสสาวะ อันนี้ยาอะไรคะ วิตามิน อันนี้ยาอะไรคะ ยาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อ สี่ครั้ง หลังอาหาร ซึ่งมุนอไปถามคนที่พาไปส่งแล้วนะว่าคุณหมอเขาตรวจเลือกอะไรเรียบร้อยแล้ว ซึ่งยายไม่ได้เป็นอะไรอย่างอื่น ซึ่งยายได้ยาตัวนี้มานะคะ ก็คือยาขับยาขับปัสสาวะแล้วก็ เนี่ยค่ะ ยาฆ่าเชื้อ ยาปฏิชีวนะนี้ หมอไม่ได้บอกด้วยว่ายายเป็นอะไร อามี่ อามี่ อามี่เขาก็นอนอันซิง เออ แล้วก็กินยานะ เออ อามี่ที่แบ เดี๋ยว เบโอเคเนาะ โอเค อันซิงไม่ถองกุ้ง ถ้าลังลูกโนเบเนาะ ถ้าลังละเบ โอพี่โยอันซิง มุนอกำลังจะบอกยายว่าอย่าเพิ่งเข้าป่านะ ไม่ให้กลับเข้าป่าแล้ว แล้ว แต่เดี๋ยวยายก็อยากกลับเข้าไปอยู่ดีแหละ ยายซื้ออะไรมาคะ อ๋อ ยายซื้อส้มมาด้วยนะ อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ดีวะ อ๋อ ยายซื้อกบแล้วก็ ปลามานะ ก่อไฟให้ยายเสร็จแล้วนะคะ นี่ ยายกำลังกินส้มนะ ส่วนอันนี้เมื่อเราใส่ปลา ปลาดุกนะคะ ไว้ในหม้อไว้ให้ แล้วก็กบ ซึ่งมันยังไม่นี่นะคะทุกคน มันยังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในถังอย่างนี้แหละ แต่ว่า คุณยายเขาจะแกงหนึ่งตัวนะคะ เออ ให้ยายได้กินอะไรก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็กินยา ยาฆ่าเชื้อเม็ดแรกนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยาจะเยอะหน่อย เพราะว่ามันมีหลายตัว เนื่องจากยายกินยาไม่เป็นนะทุกคน เมื่อเราต้องมาให้ยา ยาทุกวัน เย็นนี้ก็กินยาฆ่าเชื้อเม็ดแรกก่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้าเริ่มยาทั้งชุดเลยค่ะ